เคล็ดลับพัฒนาความสุขและความสำเร็จค่ะ เริ่มต้นจากการถามตัวเองนะคะ ว่าอยากใช้ชีวิตวันสุดท้ายกับใคร แล้วให้ใช้เวลากับพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ เลี่ยงการบริโภคพิซซ่า พาสต้า หรือว่าแป้งขัดขาวนะคะ เพราะว่าเสี่ยงทำให้อายุสั้นลง รู้จักวางแผนทางการเงินตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ อย่าเลื่อนนัดการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เขียนคำไว้อาลัยของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เพราะจะช่วยให้เรามองเห็นข้อผิดพลาดที่ผ่านมา สร้างเครือข่ายที่หลากหลายนะคะ การมีเพื่อนคอยสนับสนุนเรา ถือเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตค่ะ โทรหาคนที่คุณไม่ได้คุยด้วยสักพักแล้ว ซึ่งจะดีต่อใจทั้งสองฝ่ายนะคะ การใช้กฎฮาระฮาจิบุ กินให้อิ่มเพียง 80% เท่านั้น เพราะว่ามีงานวิจัยที่บ่งชี้ว่า การกินมากเกินไปอาจเชื่อมโยงกับอายุขัยที่สั้นลงค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค